เอ่อสวัสดีสวัสดีทุกคนด้วยนะครับอีกรอบ วันนี้เราก็อยู่กันในเกมเกม Grand Theft Auto San Andreas ใน ซี เจ ในร่างชุดดำนี่ไม่ใช่ mod นะเฟ้ย นี่เป็นชุดนะครับไม่ใช่ mod นะครับทุกคน อาจจะได้ยินเสียงรบกวนเพราะว่าฝนตกช่วงนี้แย่มาก เออตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ลาสแวนเจลิสในเมืองลาสเวนเจลิส มันทำให้เรากระตุกมาก หลังจากที่ห่างหายกันไปนานเพราะว่าผมยุ่งเรื่องเรียนนะครับผมก็ขึ้นมหนึ่ง แล้วนะ เพิ่งขึ้นมหนึ่งต้องพูดใหม่ ไม่ได้อัดคลิปนานแล้วทีนี้คือไปเรียนมาแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกัน วันนี้เราจะมาป่วนเมืองนะครับในสไตล์ของเราเอง
Hey, move over, punk ass.
ฮ่า
Well, dressed maniac, fool.
เยี่ยมข้าวเยี่ยมมากข้าว
Ah, you one, huh?
การทำถูกต้อง
C J run things now.
เออ เหตุผลที่ห่างหายไปเพราะว่าก็บอกไปแล้วนี่ว่า บอกอีกไปทำไมล่ะครับ ช่วงนี้ฝนตกนะ
Cabrón,
บ้านผมฝนตก
you're tapado.
โทรศัพท์ก็กระตุกด้วย
Pues, bitch.
Go, let's go.
ได้เล่นนานแล้วเนี่ย
Adiós, amorcito.
โคตรแย่เลย
This is my
Ah, this ain't exactly funny.
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ช่วงนี้แย่ ไม่ค่อยจะทำคลิปมากเลยห่างหายไปนานมากแล้ว เออทุกคนฟังเพลงผมด้วยนะอะไรนะชื่อเพลง Player Now ฟังด้วยเหรอ มีสองเพลงอ่ะทุกคน ว้าวว้าวว้าว
Oh, that is just beach. Uh.
หลังจากนี้เรา
หลังจากที่เรา
Chilon.
น่าไม่ free running ให้เลยอ่ะ
ทำไมมันมันเสียหายเลย
เดี๋ยวทดสอบดูซิว่าเราจะสามารถ free running ได้หรือเปล่า อ๋ออ๋อ มามา เอาเอา เอาใหม่นะครับเอาใหม่ เข้าจอห์นสัน one two three ย่อ นี่ ความเทพของมันคือประมาณนี้เนาะ
ลงก็มาเลย
โอ้โอ้เจ็บว่ะมันเจ็บ มา
นี่ดีก็ครับ
เอามา one two three ไม่ถึงเอาถึง ถึงแต่กูตกก่อนไงแม่งเอ้ย
ถึงแกกูตกก่อน
ดูดูดูนี่ไม่ใช่หมดนะคือลงไปแล้วแหละดูสิ ลงยังไงเหรอดูที่มือดูที่แผนที่ลงไปแล้วแหละคือลงไปเรียบร้อยแล้ว หมดนี้ไม่ได้ใช้ไฟล์อะไรมากมายนะ ใช้แค่แอปพลิเคชัน Pro Master San Andreas จี ที เอ Vice City ก็ลงไปเสียง Pro Master จี ที เอ นะครับลงไปแล้ว อืมมึงจอดรถไว้มึงไม่กลัวรถขโมยเหรอ มันไม่กลัวหรอกเนาะ อุ้ย อุ้ยโคตรแข็งแรงเลยว่ะ อุ้ย มันบักมากกว่า What ไปลงหวัดอะไรมาไหมเนี่ย
Hey, Quest. Hey, man, where the weed at? Mi barrio. Oh, man.
มันก็ลมเองซะงั้นน่ะมันแปลกมากทุกคนแปลกจัดๆ กระตุกกระตุก ก่อนทำให้รถของเรานั้นแรง เราต้องขึ้นหกดาว หกดาวเตรียมการโจมตีสองแสนครั้ง หกดาวหกดาวหกดาว
This is the law in action.
หกดาวหกดาว หกดาวหกดาว เราต้องทำให้ได้หกดาวเพื่ออะไร เพื่อเพื่ออะไร แล้วพวกตำรวจมึงเป็นใครฉันเกลียดตำรวจ ฉันเกลียดตำรวจรวจรวจ ฉันเกลียดตำรวจ ตำรวจโอเคก็พอแค่นี้แหละขอเพียงเท่านี้แหละ